หลังจากเราเท footing เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ32 ต้นนะครับ เท footing ตั้ง แบบเสาไว้หมดแล้วนะครับ เราก็จะเอารถแมคโครมาปรับพื้นที่ครับ เพื่อจะทำการตีแบบเทคาน ต่อไปนะครับ เมื่อเราเอารถมาเกลี่ยดินแนว ตั้งคานล่างแล้วเราก็มาจับฉากนะครับ จับฉากเพื่อหา ขอบ เสาครับ ขอบเสาด้านนอกนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จับศูนย์กลางของเสานะครับ ตรงกลางครับ ทั้งแนวขวางและแนวยาวนะครับ ครับเมื่อเราเกลี่ยแนวคานเป็นที่เรียบร้อย เราก็เอาคนเข้ามาผูกเหล็กเลยนะครับ ผูกเหล็กคานนะครับ
ทางคอเซ็นเตอร์นะ
เนี่ยผูกเหล็กคานนะครับ
จับตังคืออาได้ว่าจะ